สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์
และท้องฟ้าจำลองกรุงเทพนะครับ ค่าเข้าเด็ก 30 ผู้ใหญ่ 50 นะครับ
ที่นี่แบ่งออกเป็น2โซน โซนนิทรรศการวิทยาศาสตร์ และโซนท้องฟ้าจำลองค่ะ
เพื่อนๆสามารถเลือกโซนได้นะคะ แต่วันนี้ไอด้ากับเวสป้าเลือก2โซนครับ ตามพวกเราเข้ามาดูเลยครับ มีอะไรบ้าง
โซนนี้เป็นโซนคล้ายๆกระจกแอนิเมชันนะคะ ส่วนโซนนี้เขาแค่ทดลองแรงโน้มถ่วงมั้ง เราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็เล่นไปเถอะสนุกดี โซนนี้เป็นโซนคล้ายๆแบบช่วยเหลือผู้คนจากไฟไหม้บ้านอะไรประมาณนี้นะคะ หนูก็ลืมอ่านค่ะ ต่อไปเรามาโซน Anti Drug Exhibition นะคะ เกี่ยวกับยาเสพติดนั่นเองค่ะ ที่นี่จะให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดต่างๆที่เราไม่ควรยุ่งนะคะ อันนี้เป็นอุโมงค์ถ้าเราเมายานะคะ แต่โซนนี้ก็สนุกดีนะคะ เขาให้ทรงตัวเฉยๆ แต่มันเวียนหัวมากเลยนะอยู่นานๆอ่ะ โซนนี้ไอด้าชอบมากค่ะ โซนชื่อ Space and Time ค่ะ ทุกคนห้ามพลาดที่นี่นะ
ที่นี่มีโซนหนึ่งนะครับ สนุกมากๆ เขาให้นั่งบนอวกาศ มันเป็นเก้าอี้โยกเยกตามหน้าจอนะครับ เหมือนเราขึ้นไปบนอวกาศครับ มันจะแบบโยกจะตกอยู่แล้วครับ แบบเสียวมากครับ
แล้วพี่เขาก็บอกว่าเข็มขัดพังค่ะ ยังใช้ไม่ได้ด้วยค่ะ
โซนนี้ถือเป็นโซนไฮไลท์เลยครับ ทุกคนห้ามพลาด สนุกมาก ได้ feel อวกาศเลยครับ สนุกเกือบตกเก้าอี้เลยครับ
ไอด้าเกือบตกเก้าอี้นะคะ เพราะมันเสียวมากแต่มันก็สนุกมากเลย เขาจำลองว่าเราอยู่บนอวกาศค่ะ ตอนนี้คือตอนหลบก้อนหินบนฟ้าค่ะ มันโยกเยกจริงนะคะ นี่โยกเยกน่ากลัวสุดแล้วค่ะ อันนี้ก็โซนอวกาศเหมือนกันค่ะ พอเราเล่นตรงนั้นเสร็จแล้วก็มาได้เนาะ
ที่นี่สนุกมากเลยครับ นี่มีเข็มนาฬิกาว่าที่นี่เท่าไหร่ที่ไทยเท่าไหร่ด้วยครับ อันนี้เขาจะให้เลือกอาชีพครับ นี่ถ่ายรูปก่อนออก ไปชั้น3ต่อไปเลยนะครับ นี่เขาจะให้ดูพวกนี้นะครับ อันชั้น3เป็นเกี่ยวกับไฟฟ้านะครับ เนี่ยเขาให้กดแล้วดูเลย นี่อันนี้เอาไว้หมุน เขาบอกห้ามหมุนแรงนะครับ นี่อันนี้ชอบมากเลยครับ อยากได้มาก อันนี้เขาจะให้จับเสร็จปุ๊บผมจะขึ้นนะครับ นี่ผมขึ้นแบบนี้เลยครับ ไฟฟ้าแบบไฟฟ้าสถิตครับ นี่ผมขึ้นเลย เขาให้จับตรงนี้ก่อนนะครับ ที่นี่วิ่งขึ้นเลยครับ ต่อไปอีกโซนหนึ่งชั้น3เหมือนกัน นี่เขาวิวัฒนาการของมนุษย์ครับ นี่ก็จะมาจากเป็นลิงกันครับ น เขาจะให้ดูต่อไปเป็นเลโก้อะไรพวกนี้ครับ ให้ต่อสนุกมากเลยครับ robot ครับ นี่เขาจะมีหนูตัวหนึ่งที่เขาจะให้กดแล้วมันจะขยับตามครับ น้องชอบตรงนี้มากเลยครับ มีร้านขายอาหารด้วยนะครับ นี่มีหลายที่เลย ได้เวลาไปดูดาวกันครับ เราต้องต่อแถวกันนะครับ นี่ดูดาวนะครับ ต้องห้ามใช้โทรศัพท์นะครับ นี่อย่างสวยครับ นี่ เป็นแบบคล้ายๆแสงเหนือเลยสวยมาก บรรยากาศฝนตกด้วยนะครับ นี่เขาบอกพวกราศีครับ นี่เพียบเลย เขาจะพูดเกี่ยวกับเรื่องดาว ดาวนี้เป็นราศีอันนี้อะไรพวกนี้นะครับ อย่างสวยเลยครับ นี่ต่อไปแล้วจะไปโซนนี้นะครับ อย่างสวยมากครับ เป็นจักรวาลนะครับ เป็นดาวครับ อย่างสวยเลยครับ อันนี้แบบ อันนี้สวยที่สุดเลยครับ นี่เราก็นั่งออกไปปุ๊บเขาจะให้เลือกวันเดือนปีแล้วก็เสร็จปุ๊บเขาจะให้กดว่าเราเป็นราศีไหน ต่อไปเป็นโซนสิ่งแวดล้อมแล้วนะครับ นี่มาดูกัน อันนี้เขาจะให้ อันนี้คืออะไรไม่รู้นะครับ อันนี้เขาจะให้หาทองอะไรพวกนี้ครับ เราก็ต้องกดหา อันนี้สิ่งแวดล้อมขยะนะครับ เขาบอกให้ทิ้งขยะให้ถูกต้องตรงนี้ ต่อไปโซนไดโนเสาร์ครับ นี่ชั้น2มาดูกันนะครับ นี่ตรงนี้มีสามารถถ่ายรูปได้ด้วย ต่อไปซับขุมทรัพย์โลกสีเขียวนะครับ ตัวนั้นอย่างหลอนเลยครับ อย่างหลอนมาก ตัวนี้เขาจะตัวจริงนะครับ ต่อไปโลกของแมลงครับ อันนี้เป็นหนอนนะครับ นี่อันนี้เขาสตาร์ฟไว้ อันนี้เข้าห้ามเกิน2โอ้อันนี้สวยมากเลยครับ ใครใส่ชุดสีขาวจะเรืองแสงครับรองเท้าก็เรืองแสงครับ ไม่ใช่เรืองแสงถุงเท้าก็สามารถเรืองแสงได้นะครับ โซนนี้คล้ายๆบ้านผีสิงเลยครับ นี่เขาจะให้เข้าไปโซนชีวิตพิศวงครับ นี่มันจะมืดไปหมดเลยนะครับ ไม่สปอยนะครับ ให้ไปดูเองนะครับ นี่แบบเขาจะให้จับสัมผัสดูครับ ตอนหลังๆที่เริ่มไปบ่อยมันจะไม่ค่อยกลัวอะไรแล้วครับอันนี้เขาจะให้ลองจับดูนะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะไม่ค่อยกลัว เขาจะให้จับสปอยครับ เดี๋ยวไม่กลัวครับ ต้องให้มันตื่นเต้นก่อน มันจะเข้าไปปุ๊บแบบดูในกล้องมันจะเทาๆ แต่ความจริงนี่มืดไปหมดเลยครับ
ทิ้งเพื่อนครับ
น้องเผลอทิ้งเพื่อนไปเลยครับ ทิ้งเพื่อนเพื่อนหลุดขบวน โซนนี้เป็นโซนที่สนุกที่สุดแล้วครับ นี่เสร็จปุ๊บก็ไปโทรจะมีคนพูดด้วยนะครับ โซนนี้เป็นโซนที่หลอกตานะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ Subscribe ด้วยครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย